วันนี้ค่ะถ้าคุณเป็นนักขาย ครูจะบอกคุณว่าหลายคนเนาะคนที่เป็นผู้บริโภคอะค่ะ เขากลัวการกินชาเพราะอะไรคุณอยากรู้ไหม เขากลัวว่าเขาอะค่ะ เฮ้ยซองชามาจากพลาสติกหรือเปล่า มาจากอะไรอะเชือกมาจากอะไร แล้วกินนานๆสะสมไหมเคยมีข่าวจำได้เลยเคยมีข่าวว่าถ้ากินเม็ดพลาสถ้ากินแบบซองพลาสติกที่โดนความร้อนไปนานๆแล้วถ้ากินเป็นปี2ปี3ปี4ปี5ปีตลอดชีวิตโอ้ไปตกค้างแน่นอนถูกต้องไหมเขาจะกลัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ present ได้ก็คือซองทำมาจาก เยื่อใบหม่อนเชือกทำมาจากเยื่อใบหม่อนแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะตรวจแล้วถึง DNA นะคะว่าทำมาจากพืชจริงไหมตรวจโดยใครตรวจโดยฮาลาลค่ะนะคะ มีใบ cer มีทุกอย่างครบถ้วน คุณฟังนะหนึ่งคนกินกล้ากินแล้วสิ่งแรก สบายใจแม้กระทั่งซองยังทำมาจากใบหม่อนทำมาจาก สมุนไพรนะคะทำมาจากพืชนะคะทีนี้ค่ะ กลัวว่าร่างกายเราจะได้รับวิตามินซีไม่ครบก็ไปซื้อเม็ดวิตามินซีเม็ดฟงเม็ดฟูอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ผิดนะคะแต่ไหนๆเราก็มีของดีแล้วนะคะ คุณก็เทน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะ เทน้ำร้อนนะคะ ใส่เข้าไป โอ้ยน้ำยังร้อนอยู่เลยนะคะเทน้ำร้อนใส่เข้าไป อยากให้คุณเห็นนะคะ แต่เอาใกล้ตัวเองก็เดี๋ยวน้ำร้อนลวก เทเข้าไปนะคะถ้าจะให้อร่อยนะคะก็ไม่ต้องเต็มแก้วมาก เพราะมันเข้มมาก นะคะให้ดูให้ดูให้ดู พอเสร็จแล้วนะคะดูนะ นี่นะคะ คุณเห็นไหม สิ่งที่มันออกเขียวๆไม่ต้องอะไรมากค่ะใบเตย หอมมาเลยแดงๆตามมาคือกระเจี๊ยบ กับคำฝอยแต่สีแดงจะออกจากกระเจี๊ยบซะส่วนใหญ่นะคะทีนี้แค่นี้ค่ะจริงๆแล้วเพียงพอมากสำหรับถ้าเรารักจะดูแลสุขภาพนะคะ1 2 3 4 ซองกินไปได้ตลอดเพิ่มออกซิเจนในร่างกายการกินน้ำอุ่นร้อนอุ่นเชิงร้อนหรืออุ่นเฉยๆคุณกินทั้งวันมันจะเพิ่มค่าออกซิเจนในร่างกายลองวัดดูได้เลยนะคะใครไม่เชื่อลองวัดดูได้เลยเนาะมันจะเพิ่มค่าออกซิเจนในร่างกายคุณลองซื้อเครื่องตรวจมาได้เลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าก็จะมีคลิปเนาะที่เขาบอกมาเหมือนกันนะคะว่าสามารถเพิ่มค่าของออกซิเจนในร่างกายได้เพราะฉะนั้นเราจะกินอยู่แล้วเราจะกินอุ่นไปทางร้อนสิเพื่อให้มันเพิ่มออกซิเจนในร่างกายเวลากินแต่ละครั้งอะค่ะมันจะเพิ่มค่าออกซิเจนถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้มีรสอมเปรี้ยวอยากได้วิตามินซีคุณบีบมะนาว คุณเชื่อไหมอร่อยจนลืมไม่ลงแล้วถ้าเกิดคุณนะคะ อุ้ยฉันเป็นคนที่อยากกินเย็นมันจะได้อะไรไหมแน่นอนค่ะของเย็นมันก็ได้มันกินไปแล้วมันไม่ได้หายไปไหนกินเย็นมันก็ได้แต่คุณต้องกินเย็นในกินแบบต้องใส่2ซองเหมือนที่ครูชงแก้วเมื่อกี้อะค่ะแล้วใส่น้ำแข็ง กินเย็นกินได้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยในการขับเมือกที่คอ เวลาไวรัสพวกโควิดหรืออะไรก็ตามหรือที่มันจะไปปอดเราอะค่ะที่มันจะทำให้เราไออะค่ะมันจะมีเมือกที่คอถ้าเรากินแบบร้อนนะคะร้อนหรืออุ่นเมือกพวกนี้ค่ะถ้าเรากินทั้งวันเมือกมันจะค่อยละลายตัวมันไม่สามารถเข้าสู่ปอดเราได้มันจึงทำให้เราไม่ไอมันจึงทำให้เราไม่ได้ติดเชื้อง่ายใครที่กินน้ำอุ่นทั้งวันติดเชื้อยากค่ะเพราะมันทำลายมันยังไม่ทันได้ลงไปเลยมันก็ถูกทำลายเพราะเรากินมันทั้งวันไง นะเขาให้จิบทั้งวันไม่ต้องกลัวว่ากี่ลิตรกี่ลิตรก็กินไปเถอะ 2.5 ลิตร 3 ลิตรก็กินไปเถอะแต่ค่อยๆกินไม่ใช่กินอึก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 นะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะคุณก็บีบเข้าไปนะคะบีบมะนาวเข้าไปแล้วแต่คุณชอบเลยนะคะสำหรับครูก็ชอบแบบเปรี้ยวปี๊ดปี๊ด แค่บีบนะคะน้ำลายครูก็แบบสุดจะสอแล้วนะคะบีบมะนาวลงไปค่ะเห็นไหมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นชามะนาว ชามะนาวที่จะทำให้คุณนะคะได้รับวิตามินซีที่สูงมากจากมะนาวแล้วมะนาวโดนน้ำร้อนนะคะก็จะได้ในเรื่องของความสดชื่นกินเข้าไปแล้วเพิ่ม อุณหภูมิในร่างกายได้รับวิตามินซีได้มีออกซิเจนเพิ่ม